สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาสอนการตรวจเช็ครถนะครับผมประจำวันของ มิตซูบิชิ มิราจนะครับผม ก่อนที่จะเดินทางหรือว่าก่อนที่โอ้ยหรือว่า <laughs> หรือว่าสร้างลง หรือว่าจะไปทำงานนะครับผมเราก็จะตรวจเช็ค ทุกวันหรือว่าสามวันครั้งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งนะครับผม ก็
หรือว่า
เรา หรือว่า
<laughs>
เรามาดูเราต้องเช็คอะไรบ้างครับผมขั้นแรกเราเปิดฝากระโปรงนะสำหรับท่านผู้หญิงนะครับผมวิธีการเปิดฝากระโปรงนะครับผมเดี๋ยวเราจะบอกท่านผู้หญิงนะครับผมบางทียังเปิดฝากระโปรงรถไม่เป็นนะครับผม
อ่ะ
มาช่างมา เราจะมาดึง ตัวเปิดฝากระโปรง ตรงนี้นะครับผม นะครับผมเราดึงเข้าหาตัวแบบนี้ครับผมดึงมาแบบนี้ แบบนี้ครับผม มันก็จะดังปึ้งนะครับผม และแล้วเราก็
ปิดประตู <laughs>
แล้วก็มาเปิดฝากระโปรงครับผมจะปิดประตูทำไมเลย <laughs> เราจะใช้นิ้วแหย่เข้าไปครับผม
นิ้วแหย่เข้าไป
ใช่นิ้วแหย่แล้วก็ดัน
ดัน
ดันแบบนี้ครับผมเห็นไหม
อ่า ใช้นิ้วอะไรดัน
นี่
นิ้วชี้
นิ้วชี้นะครับผมดันแบบนี้เราถึงจะยกฝากระโปรงขึ้นได้นะครับผม
โอเค อ่า
แล้วก็ขาค้ำจะเข้ารูนี้นะครับ
ขาค้ำฝากระโปรง
ใช่ปึ๊บ มาขั้นตอนแรกเลยนะครับผมเราจะเช็คน้ำมันเครื่องกันก่อนนะครับผม
มันเครื่อง
น้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับอ่า อ่าเราก็ดึงขึ้นมานะครับแล้วก็ดูครับผม จะเห็นได้ว่าน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้ ครับผมอันนี้น้ำมันเครื่องรถนะครับผมน้ำมันเครื่องจะอยู่ตรงนี้
ไม่โฟกัสอ่ะ
ไม่โฟกัสเหรอไม่เป็นไร เราก็ใช้ทิชชู่นะครับผมทิชชู่เช็ด ให้สะอาดใช่
เช็ด อืม
ทิชชู่เช็ดให้สะอาดอ่าแล้วเราก็เสียบไปใหม่ครับผม
เสียบ
เสียบไปใหม่ จึ๊บดันลงไปให้สุดนะครับผมแล้วก็ยกขึ้นมาใหม่ครับผม นี่เราก็จะเห็นน้ำมันชัดเจนเห็นไหม ชัดไหม น้ำมันจะอยู่ประมาณนี้ นะครับผมน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้ก็คือคันนี้ น้ำมันพร่องไปนะครับผมน้ำมันพร่องไปนิดนึง เอ่อน่าจะสักครึ่งลิตรนะครับผมก็สามารถเติมเพิ่มได้ครับผมถ้ารถเราไม่รั่วไม่ซึมก็ปกติแล้วก็จะไม่หายนะครับผม อ่าเราดูน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วก็อย่าลืมเสียบไว้ที่เดิมนะครับผมเสียบให้แน่นด้วยนะครับ สอง เราดู น้ำยาหม้อน้ำครับผมหรือว่าน้ำหล่อเย็นหรือว่าน้ำหม้อน้ำครับผมตรงนี้จะเป็นถังพักนะครับผม จะมี ตัวเลขบอกตัว L ตัว S นะครับผมเติมให้อยู่ระดับตัว S นะครับผมตรงนี้ ระดับตัว S มาเรามาเปิดดู เปิดดูได้ครับผม ถ้ามันมองไม่เห็นนะครับผมเปิดดูได้ ก็จะเห็นน้ำหน่อยๆนะครับผม ก็ให้อยู่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้ ถ้าเครื่องร้อนห้ามเปิดนะครับผม คุณผู้หญิงนะครับ คุณผู้หญิงที่ดูอยู่นะครับผมคุณผู้หญิงทุกคนนะครับผม ถ้าตรงนี้เครื่องร้อนอยู่ห้ามเปิดนะครับผม เดี๋ยวมีแรงดัน เดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้นะครับผม ถ้าเครื่องเย็นเปิดได้ครับผม วิธีเปิด จับให้มั่นนะครับผม บิด มาทางซ้าย บิดมาทางซ้าย แล้วก็ดึงออกขึ้นได้ครับผม เราจะดูตะขอตรงนี้มันจะล็อกกับช่องนี้ เวลาใส่เราใส่ตะขอตรงนี้ให้ลงกับตรงนี้ครับผม เห็นไหมตะขอลง ตึ๊บ ถ้าไม่ตรงนะครับผม ไม่ตรงก็ไม่ลง เราเลื่อนจนกว่ามันจะตรงครับผมเนี่ย แล้วก็บิดเข้าไป บิดให้แน่นนะครับผม จะอยู่ท่า ท่าตรงแบบนี้นะครับผม ถือว่าแน่น ถ้าปิดฝาหม้อน้ำไม่แน่น เครื่องฮีทพังนะครับผม ค่าใช้จ่ายในการซ่อมเยอะนะครับผม ตรงนี้ต้องระวังครับผม ขั้นตอนที่ สามครับผม เราต้องดู น้ำมันเบรกนะครับผม น้ำมันเบรกคือตรงนี้ จะมีระดับบอกครับผม ช่างลองดู นี่ตรงนี้ max นะครับผม max จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ min จะอยู่ตรงนี้คือต่ำ อันนี้สูงนะครับผม เราดูคันนี้เห็นไหม คันนี้เห็นสีดำๆอยู่ประมาณเส้น
อันนี้เห็น
max พอดีครับผม เวลาการเปิดเติมนะครับผมก็บิดซ้ายเหมือนกัน แล้วก็ดึงขึ้น ตรงนี้ก็จะมีล็อกเห็นไหม มีเขี้ยวอยู่ แล้วก็ใส่ให้ตรงเขี้ยวครับผม พอเติมเสร็จแล้วแล้วก็บิดปิดให้แน่นนะครับผม แล้วก็มี ปัดน้ำฝนครับผม ปัดน้ำฝนนี่ ก็สามารถเติมได้เลยครับผม เติมให้เต็มข้อประมาณนี้ที่เรามองเห็นก็ได้ครับผม อันนี้ไม่ ไม่ได้เน้นว่าต้องระดับไหนครับผม แต่อย่าเติมล้นนะครับผม ต่อมาครับผม ก็น้ำมันเกียร์นะครับผม น้ำมันเกียร์ อ่า เหมือนเดิมครับผม เช็ด ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดานี้จะไม่มี เอ่อ บอกนะครับผม แล้วก็เสียบเข้าไปครับผม เออ เสียบเข้าไปครับผม ตึ๊บ แล้วก็ดึงขึ้นมาครับผม น้ำมันเกียร์ตรงนี้จะอยู่ระดับนี้นะครับผม โอเค คันนี้น้ำมันเกียร์ไม่ขาดนะครับผม น้ำมันเครื่องขาด ส่วนมากก็ไม่มีรั่วซึมก็ไม่ขาดนะครับผม ไม่ ไม่ได้สึกหรอ ไม่ได้หายไปไหนครับผม ถ้าไม่มีรั่วซึมเนาะ แล้วต่อมาถ้ามีเวลาหน่อยนะครับผม เราก็ ดูหม้อกรอง หรือว่า แต่ปกติเราไปถ่ายน้ำมันเครื่องเขาก็จะดูเป่ากรองให้อยู่แล้วครับผม แล้วก็แง้มดูหน่อยก็ได้ครับผม อ๋อ โอเค แง้มก็แง้มจริงๆนะครับผม สวยงาม อืม ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือแบตเตอรี่อ่ะเรามาดูแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ตรงนี้ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฟบอกครับผม เห็นไหมสีฟ้าไหม สีฟ้าเนาะแล้วก็ดูตรงนี้ครับผม ฟ้าหรือเขียวนี่แหละอ่าตรงนี้ไฟเต็ม ควรชาร์จใช่ไหม อันนี้ต้องชาร์จ ประมาณนี้ครับผมมีสามระดับนะครับผมแต่ละแบตแต่ละรุ่นนะครับผมก็จะ คล้ายๆกันนะครับผมหลักการเหมือนกันแล้วก็ดูที่สติกเกอร์หน้าแบตอีกทีนึงครับผม ก็ พอเราดูรอบนอกนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ไปสตาร์ทเครื่องแล้วฟังเสียงกันนะครับผม อ๋อเอาคันนี้ยังสตาร์ทไม่ได้ครับผมคันนี้ <laughs> เอาซ่อม ยังยังไม่เสร็จนะครับผมก็ ทุกคนก็สตาร์ทฟังเสียงครับผมว่าเสียงแปลกไปจากทุกวันไหมครับผมเสียงแปลกก็คือมีเสียงเคกมีเสียงเคกมีการสั่นนะครับผมประมาณนี้ถ้าสตาร์ทเดินมาปกติก็ เครื่องไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็เป็นการเช็ครถเบื้องต้นนะครับผมเช็คทุกวันก็ได้เช็คสามวันก็ได้หรือว่าเช็คอาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับผมเราขับอยู่ทุกวันเราจะรู้อยู่แล้วแหละว่าตรงไหนมันบกพร่องมั่งนะครับผม ก็ เป็นวิธีการเบื้องต้นนะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้ ผู้ที่ใช้รถ มิตซูบิชิ มิราจนะครับผมจะได้ รู้แนวทางในการดูแลรถตัวเองครับผมจะได้ใช้รถได้นานๆนะครับผมใช้รถได้อย่าง ปลอดภัยนะครับผมไม่ไปเสียกลางทางนะครับผมก็ มีวิธีการเช็คประมาณนี้นะครับผม Sandto Shop ขอบคุณครับ